ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยลาววันที่ 5 นะคะ วันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 5 เดือน 11 เนาะ ค่ะ งวดที่แล้วเราก็ได้ 95 ไปอยู่นะคะ ทุกท่าน เลขบนค่ะ 59 95 ที่ให้ไปมันเป็น ให้ 95 ไป แต่ว่ามันออก 59 นะคะ ตัวกลับบนนะคะ 3 ตัวบนเนาะ อันนี้จะใครกลับก็ได้นะคะ ของสกอร์เมื่อวันที่ 3 เนาะ ของวันพุธได้อยู่นะคะ ได้ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้มาดูกระดานของวันที่ 5 ตัวเจาะตัวเน้น ก็วันนี้จะให้เยอะนิดนึงนะคะ ประมาณ 20 ตัวค่ะ ก็ จะกลับ มันก็มีบางตัวที่กลับให้แล้วเนาะ บางตัวก็ไม่ได้กลับ ทุกท่านก็เลือกเจาะดูนะคะ ว่าชอบตัวไหนแล้วก็กลับเอาตัวนั้นเนาะ อันนี้ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะไฮไลท์ตัวที่ชอบให้นะคะ คืออาทิตย์ก่อนก็ไฮไลท์ 95 ไปก็ออกอยู่นะคะ ตัวที่ชอบ ก็มาอยู่เนาะ ก็ได้กันอยู่นะคะ ทุกคน แต่ของ คิดว่าหลักศูนย์ก็มีโอกาสมานะคะ ทุกท่าน หลักศูนย์เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันค่ะ ประมาณ 5 ตัวก็พอเนาะ ตัวที่เจ๊นี่ชอบ บางทีมันก็เข้า บางทีมันก็ไม่เข้านะคะ ตัวสีแดงทุกคนก็ลองดูเลือกจับดูนะคะ ตัวที่ชอบในกระดานนี้เนาะ ก็คือเราเจาะให้แล้ว คัดให้แล้วค่ะ ก็จะมีแค่ 20 ชุด 20 ตัวค่ะ ทีนี้มาดูกระดานตัวเน้น ตัวเด่นตัวรอง ตัวเด่นตัวรองนะคะ เจนิสให้ 5 เด่นวิ่งรุด 5 วิ่งหรือรุดก็ได้นะคะ 5 แล้วก็รอง 6 นะคะ ตัวรองคือ 6 ใครชอบ 6 ก็ลองจับดูนะคะ 6 ก็มีโอกาสมาเหมือนกันเนาะ เด่น 5 รอง 6 ค่ะ อันนี้ก็เป็นของลาววันศุกร์ที่ 5 ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ก็ จุดเอากันนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ